สวัสดีครับ สวัสดีผู้สูงอายุผู้สูงวัยทุกๆท่านนะครับ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่อง บำนาญแห่งชาติเบี้ยผู้สูงอายุผู้สูงวัยนะครับผมก็เป็นเบี้ยยังชีพนั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้มีข่าวมาแล้วครับว่าจะมีการอนุมัติเพิ่มนะครับผลักดันเบี้ยบำนาญผู้สูงอายุผู้สูงวัยเนี่ย รับ 3,000 บาทต่อเดือนนะครับ ขอไปครับไม่ใช่ต่อเดือนนะครับจะรับสูงสุด 3,000 บาทนะครับ ตอนนี้ ทางสส หลายพรรคหลายฝ่ายนะครับก็ได้เร่งผลักดันเรื่องนี้กันมาถึงณปัจจุบันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงประเด็นนี้ให้ได้ฟังกันนะครับมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องผู้สูงวัยผู้สูงอายุ มาฟังกันนะครับผม แล้วก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับตอนนี้นะครับใกล้เข้าสู่ปีใหม่แล้วนะครับอีกไม่กี่วันนี้แล้วนะครับจะเข้าสู่พ.ศ. 2564 แล้วนะครับยังไงก็ข่าว 3TV นะครับก็อยากจะฝากคลิปวิดีโอเก่าๆเอาไว้ด้วยนะครับก็อย่าลืมไปรับชมไปรับฟังกันนะครับ ก็มีข่าวเรื่องของการแจกเงินนะครับรัฐบาลแจกของขวัญปีใหม่ให้กันเต็มไปหมดเลยนะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนหลายๆท่านเนี่ย สามารถเข้าไปรับฟังนะครับไปเช็คสิทธิ์เงื่อนไขของตัวเองได้นะครับว่า ท่านตรงกับเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับคลิปวิดีโอไหนก็เลือกดูกันได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามารับฟังกันเลยครับกับเรื่องของ เบี้ยผู้สูงอายุผู้สูงวัยบำนาญแห่งชาติ 3,000 บาทไปรับฟังกันเลยครับ
จากกรณีที่มีข่าวออกมานะครับว่ามีการปรับเบี้ยผู้สูงอายุจำนวน 3,000 บาทนะครับ เบี้ยเมื่อก่อนได้เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ500 600 700 800 900เนี่ย 1,000 ปรับเป็น 3,000 นะครับไม่รู้ว่าข่าวจริงไหมนะครับอนุมัติจริงไหมนะครับเบี้ยผู้สูงอายุจริงไหมนะครับเดี๋ยวเราจะพามาเช็คกันในคลิปนี้เลยนะครับผมก็ขอสวัสดีอีกครั้งหนึ่งอย่างเป็นทางการนะครับผมก็ตอนนี้ผู้สูงอายุทุกท่านนะครับที่ฟังคลิปนี้นะครับตอนนี้ท่านได้เบี้ยผู้สูงอายุเดือนละกี่บาทแล้วอยู่จังหวัดไหนนะครับช่วยเม้นใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับผม เม้นได้เลยนะครับบอกว่าอยู่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้ได้เบี้ยผู้สูงอายุเท่านั้นเท่านี้อายุเท่านั้นเท่านี้เม้นใต้คลิปเลยนะครับผม แล้วอยากให้รัฐบาลช่วยเหลือผู้สูงอายุ ในด้านไหนมากที่สุดก็เม้นมาใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับเผื่อคนในรัฐบาลเขาผ่านมาเห็นแล้วเขาได้หยิบยกตรงนี้เอาไปพูดในสภาพูดในครม.นะครับเพื่อที่เป็นประโยชน์แก่ตัวท่านเองและก็เป็นประโยชน์แก่ตัวผู้สูงอายุทุกท่านนะครับ อย่าลืมเม้นใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับว่าท่านอยู่จังหวัดไหนอายุเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตอนนี้ได้เดือนละกี่บาทนะครับเม้นเลยนะครับแล้วก็กดแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูความจริงนะครับว่าผู้สูงอายุอ่ะเขาปรับเบี้ยเพิ่มจริงหรือเปล่าเดือนละ 3,000 บาทเนี่ยจริงไหมนะครับอนุมัติแล้วจริงไหมนะครับ เป็นข่าวลือหรือว่าเป็นข่าวจริงหรือเป็นข่าวบิดเบือนนะอ่ะมาดูกันนะครับ โอ้โห ช้ำใจอีกแล้ว เป็นข่าวบิดเบือนนะครับ อย่าไปหลงเชื่อนะครับผมกมธ.สวัสดิการสังคมนะครับ อนุมัติเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เป็นเดือนละ 3,000 บาท เป็นข่าวบิดเบือน ตอนนี้กมธ.ก็แจ้งกับศูนย์ข่าวปลอมต่อต้านข่าวปลอมนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีการชี้แจงนะครับ ซึ่งมีคลิปข่าวดังกล่าวนะครับ ที่บอกว่ามีการอนุมัติเบี้ยผู้สูงอายุ ปรับเพิ่มเป็นเดือนละ 3,000 นั้นน่ะไม่เป็นความจริงนะครับ ความจริงแล้วยังจ่ายตามเกณฑ์ขั้นบันไดเหมือนเดิมตามระดับอายุนะครับผม ก็ในคลิปข่าวก็มีการอ้างอิงนะครับ บอกว่า ไปดึงคลิปของผู้แทนราษฎรอีกทีหนึ่งมาอ้างอิง ซึ่งคลิปตรงนั้นน่ะมันก็เป็นคลิปที่เขาเอามาอยู่ในกระบวนการพิจารณาอยู่นะครับ ในกรณีศึกษานะครับ ยังไม่มีการอนุมัติหรือว่า อะไรทั้งสิ้นนะครับ แนะนำว่าอย่ากดแชร์นะครับผม ความจริงแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้ยังจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุนะครับสำหรับผู้สูงอายุ 60 ปีถึง 69 ปีจะได้ทุกเดือนนะครับ เดือนละ 600 บาทนะครับผมสำหรับผู้สูงอายุ 70 ปีถึง 79 ปีนะครับ จะได้ทุกเดือนเหมือนกันครับ 700 บาทนะครับผมสำหรับผู้สูงอายุที่มีอายุ 80 ปีถึง 89 ปีจะได้ทุกเดือนเหมือนกันครับ เดือนละ 800 บาทนะครับสำหรับผู้สูงอายุที่มีอายุ 90 ปีขึ้นไปจนถึงกี่ปีก็ช่างนะครับ จะได้ทุกเดือนเดือนละ 1,000 บาท ตอนนี้ความจริงเป็นอย่างนี้ได้เท่านี้อยู่นะครับ อย่าไปหลงเชื่อข่าวลือนะครับผม สรุปนะครับเป็นข่าวบิดเบือนนะครับผมข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับ ไม่ใช่ข่าวจริงนะครับผมช่วยกันแชร์คลิปนี้ต่อออกไปด้วยนะครับ เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่ผู้สูงอายุทุกคนนะครับ
ให้มีเรื่องแจ้งให้ทราบอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามารับฟังกันเลยครับ นี่นะครับก็เป็นรายละเอียดสำหรับเดือนมกราคมนะครับ ตรงนี้เป็นประจำปี 2564 นะครับ ไม่ใช่ 63 นะครับ แต่ว่าสำหรับบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้ที่ถือบัตรนะครับ ก็จะมีเงินเข้าในทุกๆเดือนตามนี้เลยนะครับ เพียงแค่ว่าเป็น 2564 นะครับผม ก็ในวันที่ 1 มกราคมนะครับผม จะมีเงินในส่วนของ สำหรับ ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ คนละ 200 บาทถึง 300 บาทต่อเดือนนะครับ ตรงนี้ไม่สามารถกดมาเป็นเงินสดได้นะครับ แล้วก็ผู้รับเงินเนี่ยทุกคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับ จะได้รับเงินในส่วนนี้นะครับ 300 บาทนะครับ ก็เป็นวงเงินรูดซื้อสินค้านะครับ ต่อมาเป็นเงินค่ารถโดยสารสาธารณะเนาะ ก็ ผู้รับเงินเนี่ย ทุกคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับ แบ่งเป็นก็คือ ค่ารถโดยสารสาธารณะรถเมล์รถไฟฟ้า 500 บาทต่อเดือนนะครับ ก็ ค่าโดยสารรถบขส.หรือรถทัวร์เนี่ยนะครับ บ้านเราเนี่ยเนาะ500 บาทต่อเดือนนะครับ และสุดท้ายก็เป็น ค่ารถโดยสารรถไฟฟ้านะครับ500 บาทต่อเดือนนะครับผม ก็เป็นในส่วนของวงเงินรูดซื้อนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นเงินลด ซื้อก๊าซหุงต้มหรือ LPG นะครับ ก็โดยรัฐบาลนะครับ แจกให้ผู้ถือบัตรคนจนทุกคนนะครับผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ รายละ 45 บาทต่อเดือนเนาะเป็นระยะเวลา 3 เดือนนะครับ โดยจะต้องใช้กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้นนะ หากไม่ใช้สิทธิ์ภายใน 3 เดือนเนี่ยจะถูกตัดสิทธิ์นะครับสำหรับ วงเงิน ซื้อก๊าซหุงต้มตรงนี้นะครับผม นี่ก็เป็นในส่วนของวันที่ 1 มกราคมนะครับ 2564 นะครับ ต่อมาวันที่ 15 มกราคมนะครับ 2564 เนาะ จะเป็นเงินในส่วนของเงินคืนภาษี นะครับ 5% นะครับสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับที่เติมเงินเข้าบัตรนะครับ แล้วใช้เงินจากบัตรเนี่ยรูดซื้อสินค้าและบริการ ผ่านร้านธงฟ้าประชารัฐนะครับ ก็จะได้ส่วนลดค่าบริการตรงนี้ 5% นะครับเป็นค่าแว็กเนาะ จ่ายผ่านบัตรเนี่ยก็จะได้ เงินคืน 5% นะครับคิดง่ายๆคือเข้าบัตร5 บาทนะครับอาจจะไม่มากเท่าไหร่เนาะ แต่ก็ใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือใช้จ่ายซื้อของเยอะๆทีละเยอะๆเนี่ยก็ ถือว่าได้รับส่วนลดไปนิดนึงนะครับ ต่อมาก็เป็นเงินในส่วนของวันที่ 18 มกราคมนะครับ จะเป็นค่าไฟฟ้านะครับไม่เกิน230 บาทต่อเดือน ต่อครัวเรือนนะครับ ก็คือการต่ออายุ นะครับการช่วยเหลือกับค่าน้ำประปาหรือค่าน้ำไฟฟ้าเนี่ย ผู้ใช้ต้องสำรองเงินจ่ายเองออกไปก่อนนะครับจำนวน230 บาทและ100 บาทนะครับที่เขาจะโอนเงินเข้ามาให้ในวันที่ 18 มกราคมนะครับ ในส่วนนี้สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับผม ก็สามารถรูดซื้อขอไปครับสามารถไปกดเงินมาออกจากตู้ ATM ได้นะครับในส่วนนี้ ต่อมานะครับจะเป็นเงินในส่วนของเบี้ยความพิการเพิ่มเติม200 บาทนะครับ ตรงนี้นะครับอาจจะไม่ชัดเจนนะครับวันที่ 22 มกราคมหรือเปล่านะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับเงินเบี้ยความพิการตรงนี้นะครับผม ก็ ผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีเนี่ยจะได้รับอยู่ที่ 1,000 บาทต่อเดือนนะครับจากเดิมเนี่ยจะได้รับอยู่ที่ 800 บาทต่อเดือนนะครับ และผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปและมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย จะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มอีก 200 บาทต่อเดือนนะครับ โดยกรมบัญชีกลางได้กำหนดวันจ่ายเบี้ยความพิการแล้วนะครับ ก็เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับต่อไปประมาณวันที่ ทุกวันที่ 22 ของเดือนนะครับโดยเริ่มต้นตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน จนถึงกันยายน 2564 นะครับ นี่ก็เป็นในส่วนของเบี้ยความพิการ 200 บาทเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ก็สรุปคร่าวๆให้นะครับก็คือ สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเนี่ยนะครับที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปีนะครับจะได้รับอยู่ที่300 บาทต่อเดือนนะครับและผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเนี่ย รายได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีนะครับ จะได้รับอยู่ที่200 บาทต่อเดือนนะครับ โดยขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าวงเงินที่ได้รับเนี่ยไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับ วงเงินในส่วนนี้เป็นเงิน การรูดซื้อสินค้านะครับผมรูดบัตรนะครับรูดซื้อสินค้ากับ ร้านที่เข้าร่วมโครงการนะครับคล้ายๆกับ โครงการคนละครึ่งนั่นแหละนะครับ จริงๆก็ใครที่ถือบัตรตรงนี้มานานก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรกับการใช้จ่ายใช้สิทธิ์ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ก็เป็นข้อมูล ที่ ยังไม่ได้อัปเดต 100% นะครับเดี๋ยว ถ้าเดือนมกราคมจริงๆแล้วจะมีข้อมูลที่ ออกมาอัปเดต ที่ชัดเจนกว่านี้นะครับแต่ว่าโดยหลักๆแล้วเนี่ยมันจะออกประจำเดือน ทุกๆครั้งเป็นอย่างนี้นะครับ